การใช้งาน hosxp ke ครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีไอคอน hosxp ke และ hosxp ke readme อยู่บนเดสก์ท็อปนะครับ ใน readme ก็จะมีรายละเอียดของการติดตั้งการใช้งานและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูหน้าตาของ hosxp ke กันต่างแรกจะเป็นการกำหนดเงื่อนไขการติดต่อนะครับ IP Database Server ก็คือ IP address ของเครื่องที่เป็น Database Server ที่เราต้องการติดต่อ แล้วก็ username ที่ใช้ติดต่อกับ Database Password ที่ใช้ติดต่อกับ Database ชื่อของ Database นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น username ที่ใช้ในการล็อกอินเข้าโปรแกรม hosxp PCU นะครับหน้าต่างแรก <coughs> ก็จะมีส่วนของการกำหนดช่วงวันที่นะครับ เพื่อแสดง <coughs> เป้าหมายผลงานรวมไปถึงช่วงเวลาการออกรายงานความครอบคลุม EPI นะครับ ซึ่งออกได้ทั้ง 3 แบบคือ 1 ปีนะครับ 2 ปีและ 3 ปีและ 5 ปี และสำหรับตรงคำรายชื่อด้านหลังรายงานแต่ละตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แสดงรายชื่อเป้าหมายนะครับ ID HN วันเดือนปีเกิดที่อยู่ แล้วก็รายการวัคซีนที่ขาดนะครับอย่างเคสนี้ก็คือขาด JE 1 JE 2 แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะส่งออกไปเป็น Excel นะครับ ในทุก report มี 2 ปุ่มนี้อยู่นะครับ เราลองส่งออกไปเป็น Excel ดูนะครับก็จะส่งออกมาที่ Excel นะครับหรือถ้าต้องการที่สั่งพิมพ์ก็คลิกที่ปุ่มพิมพ์ได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็เลือกเครื่องปรินเตอร์ที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่ Print นะครับเราลองมากำหนดวันที่สำหรับ EPI ความครอบคลุม EPI ไตรมาสแรกนะครับ ก็คือ 1 ตุลาถึง 31 ธันวา หลังจากที่เปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนวันที่แล้วต้องคลิกปุ่มตกลงด้วยนะครับเราลองกลับมาดูอีกทีรายชื่อนะครับ จะเห็นว่ามีน้อยลงเพราะว่าช่วงเวลามันสั้นลงนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนของเป้าหมายผลงาน ในตัว KE จะมีทำไว้ให้ 6 ตัวนะครับ คือนักเรียนป .1 ถึงป .6 รูปร่างสมส่วน นะครับ สำหรับ ความหมายของคะแนนนะครับถ้าเป็น 1 ก็คือผ่านเกณฑ์ ถ้า 0 ก็คือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ อย่างกรณีอันนี้คือเริ่มอ้วนก็คือไม่ผ่านแล้ว อันนี้เป็นเกณฑ์ตามตัวชี้วัดนะครับ แพทย์แผนไทยสำหรับแพทย์แผนไทยเนี่ยเป้าหมายจะ จากจำนวนผู้รับบริการตามช่วงเวลาที่ระบุนะครับ แล้วก็มาผลงานก็คือมารับบริการแผนไทยกี่ราย นะฮะลองเข้าไปดู report ครับ เด็ก 3-5 ปีสมส่วน เป้าหมายตรงนี้จะเป็นเด็กอายุ 3-5 ปีตามช่วงเวลาที่ระบุ นะครับ ที่ได้รับ ส่วนของผลงานก็คือมีการ บันทึกน้ำหนักส่วนสูง นะครับแล้วก็แปลผลเรียบร้อย ถ้าผ่านก็จะเป็นคำว่าผ่าน ถ้าว่างๆอย่างนี้คือยังไม่ได้บันทึกนะครับ มะเร็งเต้านม ก็จะมีสรุปผลเป็นผิดปกติให้ด้วยนะครับ หมายถึงว่าจะมีตั้งแต่ได้รับการตรวจคัดกรองเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผิดปกติ กี่ราย นะครับ วางแผนครอบครัว อันนี้กรณีที่ เลือกไว้ว่าไม่ได้คุมกำเนิด ก็ไม่นับนะครับไม่นับเป็น ผลงานนะครับ และสุดท้ายก็คือวัคซีนป.1 และป.6 นะครับโดยจะระบุ ชั้นเรียน โรงเรียน ชื่อนามสกุล แล้วก็วันที่ได้รับวัคซีน ครับ ก่อนออกจากระบบก็ควรจะใช้ปุ่ม exit นะครับ เพื่อจะ จบงานนะครับ